ตำนานนางอินถวา เป็นวรรณกรรมพื้นบ้านของภาคอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี มีความดังว่า ครั้งหนึ่งในสมัยโบราณ ณ เมืองเชียงสม เชียงสา ที่อุดมไปด้วยธรรมชาติ และมีความสงบร่มเย็น มีเจ้าเมืองที่มีธิดาสิริโฉมงดงาม และเปี่ยมด้วยคุณธรรม ชื่อนางอินทวา โดยนางมีความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงทั้งหลายทุกชนิด วันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังนั่งชมความงามของธรรมชาติริมสระน้ำ ก็ได้พบกับลูกจระเข้พลัดหลงเข้ามาบริเวณสระน้ำใกล้อุทยานท้ายวัง ด้วยความเมตตาและมีความสงสาร นางอินทวาจึงนำมาเลี้ยงไว้ในตุ่มน้ำ จนจระเข้เชื่อง และมีความผูกพันกับนางอินทวาเป็นอย่างมาก เมื่อจระเข้โตขึ้น นางจึงนำไปปล่อยไว้ในสระน้ำข้างอุทยาน ในทุกๆวัน นางจะมานั่งริมสระน้ำ เรียกหาจระเข้เพื่อให้อาหาร บางครั้งก็นั่งบนหลังของมันเพื่อสรงน้ำ สระผม หรือพาไปชมปลาและดอกบัวอย่างมีความสุข จนนางมีอายุได้ 16 ปี จระเข้ก็เติบใหญ่เป็นพญากุมภี เย็นวันหนึ่ง นางได้มาสรงน้ำและขี่หลังจระเข้ไปกลางสระเหมือนเคย และด้วยความเพลิดเพลิน เผอิญหวีที่ใช้สางผมของนางอินทวาหลุดลงจากมือตกลงไปในน้ำ และด้วยความตกใจของนางนั้น จึงโถมตัวคว้าหวีเอาไว้ ทำให้เสียหลักพลัดตกลงไปในสระน้ำ จระเข้เห็นดังนั้นจึงรีบว่ายเข้าไปช่วยเหลือ โดยใช้ปากคาบลำตัวของนางไว้ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ เนื่องจากจระเข้มีขากรรไกรปากด้านบนข้างเดียว เมื่องับหรือคาบอะไรไว้ จะต้องกลืนลงท้องก่อน จึงจะสามารถอ้าปากได้อีกครั้ง บวกกับความตกใจจึงกลืนร่างของนางลงท้องของมันไป เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองทำผิด จึงหนีภัยจากสระมุ่งหน้าเข้าป่าใหญ่ และไปอาศัยอยู่ในหนองน้ำใหญ่เพื่อหลบซ่อนตัว เมื่อนางอินทวาหายตัวไปเป็นเวลานาน ทำให้เจ้าเมืองเริ่มสงสัยและออกตามหาไปในที่ต่างๆ จนมาถึงที่สุดท้ายคือสระน้ำข้างอุทยาน เหลือไว้แต่เพียงรอยเท้าของจระเข้ที่ขึ้นมาจากสระน้ำและเป็นทางเข้าไปในป่าใหญ่ จึงสงสัยว่าจระเข้คงจะกินนางอินทวาและหลบหนีเข้าไปในป่าไปแล้ว จึงแกะรอยเท้าของจระเข้ไปเรื่อยๆ และพบรอยเท้าของมันได้สิ้นสุดที่แอ่งน้ำขนาดใหญ่ เมื่อแน่ใจว่าจระเข้หลบอยู่ในวังน้ำนี้ จึงเป่าประกาศหาหมอจระเข้ฝีมือดี ปราบพญากุมภี หมอจระเข้สองคนแรกเป็นชายและจบชีวิตลงด้วยการถูกพญากุมภีจับกิน ส่วนหมอจระเข้คนที่สามเป็นผู้หญิง ใช้สติปัญญาและไหวพริบปฏิภาณเข้ามาช่วย จนสามารถปราบจระเข้ได้ เมื่อผ่าท้องของจระเข้ก็พบศพของหมอจระเข้สองคนแรกที่ยังคงอยู่ในสภาพเดิม ส่วนศพของนางอินทวาถูกย่อยไปแล้วบางส่วน เหลือเพียงอัฐิและของใช้ เช่นกำไลข้อมือ ผ้าซิ่น เมื่อเจ้าเมืองเห็นดังนั้นแล้ว จึงเกิดความรู้สึกเศร้าเสียใจและอาลัยเป็นอย่างมาก จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เจ้าเมืองจึงประกาศตั้งชื่อหนองน้ำนี้ว่า วังสามหมอ ส่วนอัฐิของนางอินทวาก็ได้นำไปฝังไว้ข้างวังด้วยความรักและอาลัย ต่อมาบริเวณที่ฝังศพของนางอินทวา ก็ได้เกิดเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีดอกสีขาวสวยงาม มีกลิ่นหอม ชาวเมืองจึงเรียกดอกไม้ชนิดนี้ตามชื่อเจ้าหญิงว่า ดอกอินทวา ซึ่งหญิงชาวบ้านมักนิยมใช้ดอกอินทวามาทัดหู หรือนำไปบูชาพระ ดอกอินทวาได้แพร่พันธุ์ไปอย่างกว้างขวางทั่วภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคอื่นๆ ทั่วประเทศ และเรียกดอกไม้ชนิดนี้ว่า ดอกพุดซ้อน ต่อมาชาวตะวันตกเข้ามาติดต่อค้าขายกับไทย เห็นดอกไม้พันธุ์ดี สวยงามและมีกลิ่นหอม จึงได้ไปแพร่พันธุ์ที่ยุโรป และเรียกดอกไม้นี้ว่า ดอกการ์ดีเนีย